เป็นผอ.มีเงินเดือนหลายบ่คำว่าหลายก็ว่าหลาย ห้าหกหมื่นก็ว่าได้อยู่แต่ว่ามันก็มีหนี้คันบ่มีก็กู้มีหยังให้กู้กู้หมด เป็นหนี้แปดล้านเวลาเขามาทวงหนี้นั่นแหละครับแห่งทุกข์หนักมันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นอย่างขึ้นดิ้นรนอยากสิปลดหนี้ให้ได้อยากสิมีอิสรภาพให้ได้คันเฮาบ่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเฮาก็คือเก่าฉะนั้นเฮาก็ต้องหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามเข้ามาให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาเท่านั้นแหละ ชื่อต่อพงษ์สุขประเสริฐอายุห้าสิบห้าปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นของเราครับ ผมในคนสกลนครนะครับ ก็พ่อแม่ก็ค้าขายขายของมันก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับผมเนี่ยหาเงินเรียนมาตั้งแต่น้อยพ่อแม่เฮาก็อยากให้เป็นข้าราชการเพราะว่าจะได้เงินเดือนกินประจำได้เบิกข้าราชการเบิกค่ารักษาเบิกยังได้นะครับเป็นผอ.มีเงินเดือนหลายบ่คำว่าหลายก็ว่าหลายห้าหกหมื่นก็ว่าได้อยู่แต่ว่ามันก็มีหนี้คันบ่มีก็กู้มีหยังให้กู้กู้หมด เป็นหนี้แปดล้านหนี้สหกรณ์ครู หนี้ธนาคารออมสินหนี้บัตรเครดิต หนี้อื่นๆอีกครับหลายแนวมันบ่มีฮอตเมสกินนะครับเขาส่วนไปไสก็บ่อยากไปคันเฮาไปแล้วบ่ต้องได้ควักเงินเด้ เฮาบ่มีแล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องลบหน้าเขาลบหน้าพี่น้องลบหน้าสังคมถามว่าเงินบ่มีความสำคัญบางคนก็ว่าแม่น แต่ว่าความสำคัญบ่มีเงินเมื่อไหร่เนี่ยต้องใช้เงินตลอดมันก็เลยอยากให้เห็นว่า คันเฮาบ่มีเงินเนี่ย ความทุกข์มันสิมีโลดมันบ่มีมันทุกข์ครับมันทุกข์ในใจเฮาสิเอาเงินอยู่ไสมาให้ลูกให้เมียเฮากินเอาเงินอยู่ไสมาผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนหยังเนี่ยโอ้มันยากไปหมดครับมันทุกข์ในใจลูกเต้าเนี่ยอยากไปเรียนบ่มีเงินเนี่ยก็ต้องไปหายืมยืมพี่น้องถามว่าอายบ่ก็อายเติบครับอายแต่ว่ามันก็ต้องไปยืม มันก็เลยเห็นว่าเออคันเฮา อยากมีอยากได้เนี่ยมันสิเฮ็ดจังไดเวลาเขามาทวงหนี้นั่นแหละครับแห่งทุกข์หนักมันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นอย่างขึ้นดิ้นรนอยากสิปลดหนี้ให้ได้อยากสิมีอิสรภาพให้ได้คันซั่นเฮาก็สิเป็นคือเก่าตลอด คันเฮาบ่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเฮาก็คือเก่าคันเฮาเฮ็ดเดิมๆคือเก่าเฮ็ดมาตั้งแต่ ยี่สิบปีสามสิบปี อยากสิได้เงินล้านอยากสิได้เงินแสนแต่ละเดือน เฮ็ดคือเก่าอยู่มันบ่มีครับ มันต้องเปลี่ยนวิธีใหม่เฮาต้องลองของใหม่ๆลองเฮ็ดแนวใหม่ๆสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดมันอาจสิให้ผลตอบแทนเฮาหลายกว่าหันก็ได้ฉะนั้นเฮาก็ต้องหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามเข้ามาให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาเท่านั้นแหละ อินดีมมีสินค้าทุกแนวนะครับของอินดีมมีอาหารเสริมสกินแคร์นะครับและมีสินค้าอุปโภคบริโภคมีเหมือนกันหมดเลยเขาเรียกว่ารวบรวมผู้บริโภคร่วมคนกินคนใช้ร่วมกันซ้ำนี่แหละมันก็เห็นว่ามีรายได้กลับขึ้นมา ผมเฮ็ดอินดีมได้ สอง ปีแล้วครับ รายได้ต่อเดือนเนี่ย มันจะ fix ไม่ได้ว่าสิได้เท่าใด แต่ว่ามันสิบอกได้คือเฮาเฮ็ดงานเท่าใดมันสิได้เท่านั้น ที่เฮ็ดมาผมเคยรับได้เดือนละเกือบหกแสน ก็อยากสิบอกว่าเฮ็ดอินดีมเนี่ยมันเฮ็ดได้ทุกคน มันเป็นแพลตฟอร์มให้อยู่แล้ว มันเป็นระบบให้อยู่แล้ว บริษัทเขาก็เฮ็ดมาให้ครบทุกอย่างแล้วเฮาแค่เพียงเอาตัวเฮาเข้าไปเรียนรู้ เพราะซุมื้อนี้มันเป็นยุคออนไลน์ มันก็เลยทำให้เห็นว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้ บ่แม่นล่ะครับ อันนั้นเป็นข้ออ้างเขาซื่อๆที่จริงแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมองเห็นโอกาส มันก็เฮ็ดได้หมดทุกคน การศึกษาบ่ได้เกี่ยว อายุบ่ได้เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่ว่าใจเฮาอยากได้เงินอยู่นี่บ่อยากเฮ็ดอยู่นี่บ่ซุมื้อนี้เนาะครับพวกเฮาใช้มือถืออยู่แล้วเนี่ยมันเป็นระบบให้อยู่แล้วเฮาเพียงแต่เอานิ้วจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วจิ้มมันก็จะเห็นว่าโทรศัพท์เฮาเนี่ยเฮ็ดเงินได้เพราะบริษัทเขาเฮ็ดแพลตฟอร์มเฮ็ดระบบให้แล้ว มันก็เลยว่ามันง่ายมันง่ายต่อทุกคนบ่มีความรู้ก็เฮ็ดได้เพราะซุมื้อนี้เขาก็ซื้อออนไลน์กันอยู่แล้ว ผมก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่าย มันบ่ได้ยากอย่างที่คิด ตอนแรกผมก็มาเฮ็ดอยู่นี่ว่ามองเป็นอาชีพเสริมได้สักเดือนละ สองสามหมื่นก็เอาแล้วละแต่มันบ่แม่นพอเฮ็ดเข้ามาแล้วมันได้หลายกว่าฮอดคิดว่าโอ้เฮาสิได้ สองสามหมื่นมันได้เดือนละแสนสองแสนสามแสนเกือบหกแสนก็มี มันก็เลยเห็นว่าโอ้ธุรกิจอินดีมเฮามันบ่ได้แม่นว่าสิมาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเด้ต่อไปมันสิเป็นอาชีพหลักก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าอินดีมเนี่ยมันบ่แม่นเป็นอาชีพเสริม มันเป็นอาชีพที่ สอง เป็นอาชีพที่ สาม แล้วถ้าเพิ่มมันเป็นอาชีพหลักเฮาซ้ำอยากสิฝากไว้ว่าครับว่าพี่น้องเฮานะครับสารพัดปัญหา สารพัดหนี้ อินดีมแก้ให้ได้หมดทุกๆคนเฮ็ดได้ทุกอาชีพเฮ็ดได้เพราะอยู่นี่มีแพลตฟอร์ม มีระบบออนไลน์ มีระบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งผู้บริหารเขา support เฮาทุกอันแล้วนะครับมีสินค้าที่สุดยอดพรีเมียมอยู่ทุกอันอยู่ครับคันเฮามาเฮ็ดอยู่นี่แล้วนะครับ มันสิทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นคันเห็นโอกาสดีแล้วคันบ่คว้าไว้ โอกาสนั้นก็หลุดลอยไปนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าคันโอกาสมาหาเฮาแล้วก็อยากให้คว้าไว้ แล้วก็สุดท้าย อยู่ที่ใจเฮากล้าพอคันอยากเปลี่ยนชีวิต ก็ลงมือทำลงมือเฮ็ด ตอนนี้เดี๋ยวนี้ รับรองว่าท่านสำเร็จไปนำกัน